เรื่องย่อละครเรื่องหม่อมเป็ดสวรรค์ตอนที่ สิบเก้า ออกอากาศวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางไทย พี บี เอส ช่องหมายเลขสาม หลังจากที่คณะละครของครูทองคำ รับบทโดยตั้วประดิษฐ์ ได้รับมอบหมายให้แสดงในงานพระศพพระองค์เจ้าสัง รับบทโดยฟิวกิติกร ครูทองคำก็ตั้งใจจะไปขออนุญาตนำนิทานคำกลอนของท่านสุนทรภู่ที่รับบทโดยโออนุชิตมาใช้ในการแสดง แต่ก็มีเหตุการณ์บางอย่างทำให้ครูทองคำได้ตัดสินใจออกจากวังอีกครั้ง จนขวัญซึ่งรับบทโดยก้าวหน้ากิติพัฒน์ไม่สบายใจ ในขณะที่ความรักและความผูกพันของคุณสุด รับบทโดยฟิล์มเฌอร์ลิษา กับคุณขำที่รับบทโดยทับทิมอัญรินทร์กำลังงอกเงยขึ้นเรื่อยๆ คุณสุดไม่อยากปิดบังความสัมพันธ์นี้ เลยตัดสินใจบอกกับพระองค์เจ้าวิลาสที่รับบทโดยเอ๋มณีรัตน์ ซึ่งก็ทำให้คุณขำรวมถึงคุณสุวรรณรับบทโดยแพรวหัสยาตกใจมาก งานนี้พระองค์เจ้าวิลาสจะจัดการกับคุณสุดที่พยายามจะฝ่าฝืนกฎมณเฑียรบาลอย่างไร ต้องติดตามชมได้ในหม่อมเป็ดสวรรค์ ออกอากาศในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางไทย พี บี เอส ช่องหมายเลขสาม และทางแอปพลิเคชัน วิภา หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท วิภา ดอท มี